สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขทุกคนนะจ้าสบายดี FC ทุกท่านมื้อนี้ก็มาแกงน้องมัดพี่น้องเอ้ยน้องมัดน้องเยี่ยม
สบายดีปะลุง
กำลังเข้าครัว
น้องเมย์เป็นตากล้องปะลุง
ตำข้าวปุ้นคือน้องมัดงัดก่อน
ตำข้าวปุ้นว่าซั่นโหข้าวปุ้นหลายเติบปะลุง
จักสิเบิดบ่เบิดแหละ ลองมือก่อนพี่น้องโซซีมือ
จักสิเบิดบ่เบิดว่าซั่นได้ส้มยังมื้อนี้
ส้มมะนาว
ส้มมะนาวมื้อน่ะส้มมะขามปะลุงเอ้ย
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
แต่บ่เชย
เบิดเชยบ่แซ่บปานใด
หิวข้าวเนาะ ยาวเช็ดเหมียงเห็ด
<laughs> ยาวเชียงเหมียง
หา
หาจิรอเมื่อยฮะ
หิวข้าวแห้ง
หิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
หิวข้าวแห้งมา มาตำบักหุ่งใส่ส้มมะขามกะแซ่บ
เบิดเฉย นี่กะน้องมัดกำลังหิวข้าวเพิ่นไว้ตอนนี้ก็ได้ ตำข้าวปุ้นนี่จนสิเต็มโคกหนึ่ง จักสิเบิดได้บ่
ยำๆ มันเผ็ด
แม่ต้าลงมือทำอีกแล้วปะลุงเอ้ย
น้องมี่ว่าตำหลายๆ ว่าซั่น
ป๊าดโธ่
น้องมี่ว่าเอาหลายๆ เอาหลายๆ ว่าซั่น
น้องมี่สิกินหลาย
น้องมี่สิกินอยู่บ่ตำบักหุ่ง
ใส่ได้ลูก ใส่ได้
เพิ่งจังได๋มาพี่น้อง ก็เลยตำข้าวปุ้นสู่น้องมัดกินก่อน
แม่ต้าเพิ่นเฮิงมาเทื่อหนึ่งพุ่นน่
แม่น
แต่น้องเมย์กับน้องต้าก็มาอยู่พุ่น
มาบ่ดู๋คือมันน้องเมฆ น้องเมฆเพิ่นมาดู๋ได้พี่น้องเอ้ย
มากับบ่ต้าปะลุง
แม่น
เป็นตาสิจางแท้
เป็นตาสิจาง ซิมเบิ่งซะก่อน
แม่น แนมเบิ่งเบิ่งไว้
สีสันก็บ่ค่อย บ่เอาเผ็ดปานใด ย่านน้องเมฆกินบ่ได้
แนมเบิ่งสีสันมันก็คือสิจางปะลุง
คันจางบ่ยากดอกพี่น้อง ปลาแดกนี่ยังเคิ่งกระปุก
ปาดโธ่
เกลือยังหลายบ่
ว่าเกลือก็ยังเคิ่งกระปุกหนึ่ง
เค็มเลยบาดนี้ เค็มนี่แก้บ่ได้
คันเค็มก็กินโลดเด้อ คันเค็มก็สิบอกว่า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ แซ่บๆ
แซ่บๆ ว่าซั่น คือจะกิน พากันซุมน้องเมลกินอยู่เถียงนาแฮงในเนาะ จางๆ เพราะว่าแซ่บ เส้นมันจนอืดไปแล้ว เส้นมันบักใหญ่หนึ่ง จุเพิ่นยังว่าแซ่บ บาดเฮาปิดคลิปแล้ว เพราะว่าจางจนสิตายว่าซั่น เอาเกลือมาใส่ก็บ่เอามาว่าซั่น
บ่กล้าเว้า
บ่กล้าเว้า สิบอกว่าให้พักกล้องก่อนก็บ่ได้ พากันกิน อดกิน
ว่าซั่น จางก็อดกิน
จางก็อดกินแน่นะ
แม่ต้านี่บ่ได้อดกินนะพี่น้อง
มีแต่แซ่บ
คันจางนี่คือว่าบรรเลงเลย ดำเลยคันจาง
อันนี้อ่ะ แต่ใบมาอัน โฆษณา โฆษณาเนี่ย
หลายๆบ่
มันได้ยักอย่างเหมือนหัวสิไข่ โฆษณาเก่งขนาดนะคะ
แล้วยัน เมื่อผัดทั้งเมียเราแกงบ่ดอกจะน้อยกะ
ของเราอยากให้เอามาเผื่อเรา
อืมแม่พูดไหม
เอาทางมาเผื่อนะ
<laughs> จะบ่ได้เปิด
มาเด้อมาเด้อมา
สบายดีพี่น้อง
เอาบริเขา
สบายดีปะลุง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เอา
จ้ากระปุดน้ำกันเด้อ
หิวข้าวเลย
ตามกระปุ่นน้ำกันเด้อว่าซั่น
ตำข้าวปุ้นไปลงเลย
หยัดเลย น้องเหมยกินบ่
เพิ่นน้องบี้เพิ่นกินมาดิบเลย ตำข้าวปุ้นแซ่บๆไปลงอยู่หน้าน้องมอส
แซ่บบ่แซ่บ
แต่ก็เราก็กินนี่เนาะ
แซ่บบ่กินกันแล้ว กินตำข้าวปุ้นอยู่หน้าน้องมดพี่น้อง
แม่น
น้องมดน่ะยังกินข้าวปุ้นแล้วยังอยากเข้าอยู่จ้ะ
<laughs>
ต้องปรุงแบบเผา
มันยังสิลาดเท่าอยู่พี่น้อง
ซึ่งกับปูคือเสียงใหญ่แท้
เนาะมัน
อืดแล้วบ่จัก
จังหยำผักเลย
ตั้งมันอยากเสียหน่อย
อ๋อ
เสียน้อยมันจะแล้วเนาะ
อืม เอานี่เขียนผักอะไร น้องเมย์กินบ่ บ่
หน่อย
คือจะว่าตับละลายหรอก
<laughs>
น้องมีทำหลายๆแล้วบัด
สร้างตำ น้องบี้ให้บ่กิน
พอมา
ตัวอ้าละบัดน้องมี มีตัวอะไรพี่น้องเอ้ย
จักแซ่บบ่แซ่บตำข้าวปุ้นก็ได้
น้องมีตัวแหละ ว่าตั้มหลายๆโลดว่าซั่น น้องมีแล้วบัด
นั่งนั่งดึงเหรอ
ว่าตั้มหลายๆโลดบ่ตั้มบ่กินน้ำบัดแล้ว
กินบ่แม่หากิน
เบิดคักๆพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ซี่จิบดิสิ กินบ่
มอไซค์แม่งจะหมดปลาบ่วงไปลงเลย
<laughs>
คือสดน้อยใช่ปะ
น้องมดแซ่บแห้งจนบ่ป้าบวงสดบ่สดคำใหญ่
เพิ่นหิวข้าวบ่จัก <laughs>
พี่น้องเอ้ยน้องมดเดี๋ยวนี้ต่างก็อยู่บ้านโนนสูงแหละ
กลัวตัง
ฮะ
กลัวตัง
ต่างแล้วมาอยู่พี่น่ะ หน้าก็เกลี้ยงทรงผมก็มี ตอนอยู่บ้านโนนสูงน่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทรงผมบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
ที่เบียงกับตาคนตาลุกมา
จังหวัดหลักมีผู้สาวหรือบ่จัง
อืม
<laughs> แต่บ่มีเพิ่นน่ะ
แต่ยังน้อยน้องมดบ่ได้หนายาวได้พี่น้อง หนามุ่นใหญ่มากกว่าหนายาว
<laughs>
บ่มีว่าซั่น
ใหญ่มาก
อันแม่ต้าหยอกกันหยอกว่าสิเอาเป็นลูกเขยโลด เขินเขินเลยตอนอยู่บ้านโนนสูง น้องใจหัว
นะ ย่าแล้วมด
แหน่
บ่คักบัด
อย่าเลย เว้าว่าสิเอาเป็นลูกเขยพัดอย่าเลย
อืม
<laughs>
เขินแล้วบ่
เขินแล้วบ่น้องมอส
บ่
<laughs>
มีนะบ่จะเป็นลูกเขยหลาน
เฮาอยากอย่างนั้น
บ่มี เห็นบ่ลูกเขยหลานนี่มี
เป็นหมูแม่
เซ็ตโทรศัพท์ข้อย
ลูกเขยหลาบัด ลูกสาวหลานเนี่ยโอ้ย
<laughs>
บ่เลี้ยงทั้งเคยเลี้ยงลูกสาว น้องมาของมาจากความ
ไปดำนาอยู่บ้านโนนสูง ป้าลุงหยอกว่า ดีแล้วว่าซั่น น้องมีดกะกับน้องเยี่ยมว่าซั่นน้องมอดกะกับน้องนี่แต่กะกะดองกะส้นกันเลยว่าซั่น
น้องเก็บเอาเก็บเอา
น้องมอดเขินแล้วน้องมอด
บ่เพิ่น
เก็บให้น้องนะ
บ่เขินนะตามบ่เห็นผู้สาวเด้ตอนเห็นผู้สาวนี่ฮ้าย
นะ
<laughs>
กินข้าวก็จนบ่มากินนำกันบ่
เจ้า
อายบ่
อายน้องนิด น้องนิดก็อายเองน้องนิดก็
น่ะ อายน้องมอสอีกน้องนี่ก็ได้ <laughs>
มื้อเช้าว่าจะเพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่วะ พระเจ้าเสียจะออกก็อายได้จะเพิ่น แม่นี่ ทางเพื่อนเราก็มา
ไม่เลย
พี่น้องเอ้ยสิบ่ไหวแล้ว
เอาสิบ่ไหวแล้วว่าซั่น
น้อยน้องมีให้ตำหลายๆว่าซั่น ว่าตำหลายเพิ่นบ่กินน้ำบาดนี้ น้องมีเฮ็ดเสร็จแล้ว
<laughs>
จะแล้วพอเห็นบ่
ตำหลายๆว่าซั่น ว่าตำแล้วบ่ฮื้อบ่วะ บ่เบิด
มิ บ่อยากบ่มิ
บ่เบิดกะและ เกลือไก่น้องมดเลย
อืมว่าซั่น เพิ่นผู้สั่งหักเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นสั่งซื่อ
สั่งซื่อๆ สั่งสะมิ
อ๋อ
มดมันยัง
เออ
มันเยี่ยมง่ายอีกแล้ว ไปละสอง
แต่สองย่างสองบัดนี้
ต้องเยี่ยมดังไพ่ได้ลูก
ทั้งสองสิบไหวแล้ว
ย่างสองเพิ่นยังครึ่งถ้วย
อืม
<laughs>
เอาไอ้พอต้องมดกิน มาสดแล้ว
แม่นจังหน่อยลุงกับมา เก็บไว้ให้ลุงนะบ้าน ลุงมาแต่หาซี
เอากินบ่กินบ่
มอนมอสจะหยอกน้องลูก
เกยดังไพ่เลยเว้ยเกยดังไพ่
เทินทางน่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆเด้อ จะได้กับสิยาแล้วอิ่มแล้ว
แซ่บๆซั่นแม่ต้าก็สิยาแล้วซั่นกินบ่เบิด
ว่าเนาะกินบ่เบิดบ่ไหว
โอ้สิ
ฮะ ลาเลยพี่น้องทีมงานเฮาก็อิ่มบ่แล้วค่ะกระปุ่นยังบ่เบิด <laughs> ต้องใส่สิบ่แซ่บเนาะจังใดเนาะมันหลายบ่
มันลาย
มันหลายน้องบี้สั่งหลาย
คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมา ไข่กินสุก
ขอบคุณล่วงหน้าที่ผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่ง
บีบีกินบ่
แจ้งเตือนให้เด้อพี่น้อง ช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมิดแล้วก็ช่องบ่าวต้านำพี่น้องช่องน้องมดนำพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจเข้ามารับชมหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบาย
ฝากติดตาม ฝากติดตามช่องน้องมิตรในเด้อปะลุง